ท่านทศพรทองศิริ <coughs> ตามด้วยท่านอาดิลันอาลีอิสฮะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมทศพรทองศิริผู้แทนราษฎรของชาวราชบุรณะทุ่งครุกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล วันนี้จะขอหารือกับท่านประธานในเรื่องสิทธิ์ของบัตรทองดังนี้ครับ ผมได้รับการร้องเรียนเข้ามาถึงเรื่องของสถานพยาบาลบัตรทองในพื้นที่ฝั่งธนบุรีของกรุงเทพมหานครว่ามีโรงพยาบาลบางแห่ง มีการเรียกเก็บเงินจากประชาชนที่มาใช้บริการบัตรทอง โดยแจ้งว่ายาที่ต้องใช้เป็นยานอกบัญชีเช่นกาบาเพนทินเซนรอส ซึ่งประชาชนได้โทรไปสอบถาม กับสายด่วนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชที่เบอร์หนึ่งสามสามศูนย์ก็พบว่า ยาตัวดังกล่าวนี้เป็นยาในบัญชีที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีประชาชนบางรายครับแจ้งเพิ่มเติมขึ้นมาอีกว่าการไปรอรับยาของโรงพยาบาลที่เข้าร่วมบัตรทองนั้นใช้เวลายาวนานมากเกินไป บางรายไปรอรับยาตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ ได้รับยาหกโมงเย็น แถมได้ยามาแค่หนึ่งอาทิตย์โดยปกติได้มาหนึ่งเดือน ผมเกิดความสงสัยขึ้นในทันทีครับท่านประธานว่าโรงพยาบาลแห่งนั้นเนี่ยคิดว่าพี่น้องประชาชน ที่มาใช้สิทธิ์รับยานั้นทุกคนมีเวลาว่างหรืออย่างไร การมารับยานั้นประชาชนทุกคนที่ใช้บัตรทองต้องหยุดงานครับต้องลางาน ต้องเสียเวลาในการทำมาหากินในวันนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในเรื่องนี้ผมขอฝากท่านประธานผ่านไปยังสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช ซึ่งอยู่ในกำกับของกระทรวงสาธารณสุขได้โปรดครับเข้าตรวจสอบและวางระบบการให้ความรู้ความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในเรื่องสิทธิ์ของบัตรทองนี้ให้ถูกต้อง เพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนทุกคน สูญเสียผลประโยชน์จากสิทธิ์ที่ตนเองพึงมี ในระบบรัฐสวัสดิการด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ